สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้รับทราบข่าวสารก่อนใครนะครับ แม่นเกินไปแล้วนิยาย The Eye of Darkness ของดีนคูนเผยคำทำนายสุดพีคเกี่ยวกับไวรัสโคโรนา หรือโควิด -19 ไวรัสโควิด -19 มีต้นกำเนิดในประเทศจีนความน่ากลัวของมันคือนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าโควิด -19 สามารถแพร่เชื้อได้แม้ไม่มีอาการและคนที่หายป่วยแล้วสามารถกลับมาป่วยใหม่ได้ ทอม คอฟฟี่สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐกล่าวว่าไวรัสนี้น่าจะเป็นการทดลองที่ผิดพลาดหรือไม่ก็เป็นการปล่อยอาวุธชีวภาพอย่างจงใจ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามหนังสือในปี 1981 อย่าง The Eye of Darkness ของดีนคูนคาดการเรื่องไวรัสโควิด -19 ไว้อย่างแม่นยำจนนึกว่านั่ง Time Machine มาดูอนาคตในปี 2020 The Eye of Darkness เป็นผลงานปลายปากกาของดีนคูนนักเขียน bestseller ชื่อดังแนวเขย่าวขวัญที่มีผลงานนิยายมากกว่า 80 เรื่องนิยายที่บอกเล่าถึงห้องปฏิบัติการทางการทหารของจีนที่สร้างไวรัสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาอาวุธชีวภาพโดยห้องปฏิบัติการนี้ตั้งอยู่ในอู่ฮั่นเจ้าไวรัสเลยได้ชื่อว่าอู่ฮั่น 400 อ่านแล้วอดรู้สึกตกใจนี่คือความบังเอิญทางวรรณกรรมหรือนักเขียนรู้อนาคตกันแน่ ในหนังสือคริสติน่าอีวานแม่ผู้โศกเศร้าได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาว่าแดนนี่ลูกชายของเธอเสียชีวิตระหว่างเดินทาง ไปตั้งแคมป์หรือไม่แต่ข้อความที่น่าสงสัยบ่งบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ในที่สุดเธอก็ไปยังสถานที่ทางการทหารก่อนพบว่าลูกชายของเธอถูกกักตัวไว้หลังจากถูกปนเปื้อนด้วยจุลินทรีย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นที่ศูนย์วิจัยในอู่ฮั่นและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ภาพถ่ายหนังสือบทที่ 39 ของ The Eyes of Darkness ด้านบนปรากฏบนทวิตเตอร์ของผู้ใช้งาน user นิฮิมตันซึ่งมันถูกแชร์จนกลายเป็นไวรัลข้อความซึ่งตัดตอนมานี้มีตัวละครที่พูดถึงสงครามชีวภาพเรียกไวรัสว่าเป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบ นักวิทยาศาสตร์จีนย้ายไปสหรัฐขนอาวุธชีวภาพตัวใหม่ที่สำคัญและอันตรายที่สุดในทศวรรษตัวละครตัวหนึ่งกล่าวเขาบอกว่ามันชื่ออู่ฮั่น 400 และเป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่เพียงแค่นั้นในหนังสือยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ปรากฏขึ้นโดยแบบบังเอิญเพราะมันกล่าวถึงสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่นซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 4 ของจีนมันคือห้องปฏิบัติการระดับสูงที่สุดที่ศึกษาไวรัสที่อันตรายที่สุดและมันตั้งอยู่ที่ 32 กิโลเมตรจากศูนย์กลางของการระบาดของไวรัสโคโรนาปัจจุบันในความเป็นจริงศูนย์ปฏิบัติการนี้มีอยู่จริงๆและมีการเปิดเผยถึงห้องแลบที่ได้รับการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดในปี 2017 ผ่านวารสารเนเจอร์ นอกจากนี้ยังมีคนพยายามโยงว่า คูนได้ทำนายอนาคตไว้จริงๆผ่านผลงาน The Eye of Darkness ของเขาตามภาพด้านล่างโดยกล่าวว่า ปีที่พิมพ์ 1981 หมายถึง 1 บวก 9 บวก 8 บวก 1 เท่ากับ 19 ตรงกับปี 2019 ที่โควิด -19 ปรากฏขึ้นครั้งแรกในอู่ฮั่น บทที่ 39 อยู่ในหน้า 333 โดยเลข 333 เป็นฐานของโปรตีน RNA Polymerase ที่ใช้สร้างยีนโคโรนาไวรัส เชื้อไวรัสอู่ฮั่น 400 ในบท 39 เมื่อนำ3บวกกับ 9 เท่ากับ 12 หมายถึงเดือนที่โควิด -19 เกิดขึ้นครั้งแรกในอู่ฮั่นปี 2019 ซึ่งคือเดือนธันวาคม และเมื่อขยายความต่อ 400 เท่ากับ 20 คูณ 20 เปรียบเสมือนปี 2020 หรือปีที่โควิด -19 ระบาดอย่างหนักจนฆ่าชีวิตผู้คนในโลก หลายคนตั้งทฤษฎีสมคบคิดบทความที่สร้างขึ้นมาจากความคิดของคนโดยนำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาปะติดปะต่อเข้าด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันว่าดูเหมือนไวรัสโคโรนาจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและน่าจะหลุดออกมาจากห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยาของอู่ฮั่น แต่แนวคิดนี้ถูกหักล้างเรียบร้อยด้วยความจริงที่ว่าแลบนี้แค่จัดเรียงไวรัสโคโรนาเฉยๆ อย่างไรก็ตามสำหรับนิยายระทึกขวัญของดีนคูนเล่มนี้ไวรัสถือว่าเป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อเฉพาะมนุษย์และทำลายส่วนที่เป็นสมองเท่านั้นดังที่ตัวละครกล่าวในหนังสือว่าไวรัสจะย้ายไปยังก้านสมองและมันเริ่มหลั่งสารพิษที่กินเนื้อเยื่อสมองทันทีเช่นเดียวกับกรดแบตเตอรี่ที่ทำลายผ้ามันทำลายสมองส่วนควบคุมการทำงานอัตโนมัติของร่างกายทั้งหมดนอกจากนี้โคโรนาไวรัสในหนังสือยังมีระยะฟักตัวเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้น ในทางกลับกันโคโรนาไวรัสที่เกิดขึ้นปัจจุบันจะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจในกรณีรุนแรงทำให้เกิดโรคปอดบวมอาการหลักมีไข้ไอและหายใจที อีกทั้งยังใช้เวลาฟักตัวเป็นเวลาหลายวันถึง2สัปดาห์จึงเป็นเหตุที่ว่าทำไมต้องกักตัวผู้เข้าข่ายติดเชื้อโควิด -19 เป็นเวลา 14 วันซึ่งต่อไปนี้คือความแตกต่างของโคโรนาไวรัสในชีวิตจริงกับหนังสือของคุณ โดยในหนังสือ The Eye of Darkness ชื่อไวรัสอู่ฮั่น 400 ต้นกำเนิดอู่ฮั่นประเทศจีนระยะการฟักตัว 4 ชั่วโมงอาการกัดกินเนื้อเยื่อสมองเหมือนกับกรดแบตเตอรี่ที่ทำลายผ้าอัตราการตาย 100% ส่วนในความเป็นจริงของโควิด -19 ต้นกำเนิดจากอู่ฮั่นประเทศจีนระยะการฟักตัวหลายวันจนถึง2สัปดาห์อาการมีไข้ไอหายใจทีอัตราการตาย 2-3% อู่ฮั่นเมืองแห่งเศรษฐกิจที่กลายเป็นฉากหลังของโศกนาฏกรรมไวรัสมรณะ ไม่ว่าดีนคูนจะรู้อนาคตหรือไม่ ไม่นานมานี้เว็บไซต์ South China Morning Post ได้มีการโพสต์แสดงให้เห็นว่าบางทีดีนคูนไม่ได้ทำนายอนาคตแต่เป็นเพราะเมืองอู่ฮั่นมีความเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่2ศูนย์กลางเศรษฐกิจและวิทยาศาสตร์มากกว่าจึงทำให้กลายเป็นฉากหลังของนวนิยาย The Eye of Darkness อัลเบิร์ต หวันผู้บริหารร้านหนังสือ Brick House ในซานป๋อคง เล่าให้ฟังว่าในอดีตอู่ฮั่นเคยเป็นที่ตั้งของศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายแห่งรวมถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับจุลชีววิทยาและไวรัสวิทยานักเขียนที่ฉลาดหลักแหลมอย่างคูนน่าจะได้รู้จักสิ่งนี้และใช้ข้อมูลข้อเท็จจริงนี้เพื่อสร้างเรื่องราวที่น่าเชื่อถือมันก็เลยกลายเป็นอู่ฮั่น 400 หวันกล่าว ในขณะที่พอลเฟนส์นักเขียนชาวอังกฤษผู้มีความเชี่ยวชาญในหนังสือที่เกี่ยวกับประเทศจีนกล่าวกับเว็บไซต์ South China Morning Post ว่าญี่ปุ่นทำการวิจัยอาวุธเคมีในจีนอย่างแน่นอนซึ่งเราส่วนใหญ่เชื่อมโยงกันกับยูนิต 731 ในฮาบินและจีนตอนเหนือแต่พวกเขายังเก็บอาวุธเคมีไว้ในอู่ฮั่นซึ่งญี่ปุ่นยอมรับด้วยดังนั้นองค์ประกอบหลายอย่างเกี่ยวกับไวรัสในประเทศจีนน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งนี่อาจเป็นปัจจัยในการคิดพล็อตของคูณ พีซ สปอร์ผู้จัดพิมพ์และผู้บริหารสำนักพิมพ์ Blacksmith Book ของฮ่องกงกล่าวว่าสำหรับนักเขียนนวนิยาย อู่ฮั่นเป็นตัวเลือกที่ดีเมื่อพูดถึงแรงบันดาลใจในการสร้างความตื่นเต้นเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสในจีน อู่ฮั่นอยู่บนแม่น้ำแยงซีที่ไหลไปทางตะวันออกตะวันตก มันมีรถไฟความเร็วสูงที่ไปทางเหนือใต้มันเป็นศูนย์กลางเครือข่ายการขนส่งใจกลางประเทศไม่มีที่ไหนที่จะเริ่มต้นการแพร่ระบาดของโรคสมมุติหรือว่าโรคจริงนี้ดีไปกว่าอู่ฮั่นอีกแล้ว เมื่อศึกษาข้อมูลดีๆพบว่าเมืองอู่ฮั่นฉากหลังของการแพร่กระจายไวรัสมรณะจนฆ่าชีวิตมนุษย์ทั่วโลกทั้งในนวนิยายและในชีวิตจริงเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญและเป็นหนึ่งในนครศูนย์กลางแห่งชาติทั้ง9แห่งของประเทศจีนมีความทันสมัยเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย นอกจากนี้เมืองอู่ฮั่นแห่งนี้ยังมีท่าอากาศยานเป็นของตัวเองและมีไฟล์บินตรงไปยังเมืองต่างๆสำคัญของโลกไม่ว่าจะเป็นโตเกียว ดูไบ ซานฟรานซิสโก ปารีส มอสโก รวมทั้งกรุงเทพ ที่สำคัญอู่ฮั่นยังเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในด้านการศึกษาและวิทยาศาสตร์ชั้นนำและได้รับการกล่าวขานว่าเป็นชิคาโกแห่งตะวันออกดังนั้นจึงไม่แปลกที่นิยายในวิทยาศาสตร์จะหยิบยืมเมืองอู่ฮั่นมาเป็น background เพราะงั้นไวรัสอู่ฮั่น 400 ในหนังสือและโควิด -19 อาจเป็นเพียงแค่ความบังเอิญที่เกิดขึ้นเหมือนกับนิยายหลายเรื่องที่บังเอิญทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำสุดท้ายแล้วไม่ว่าดีนคูนเจ้าของผลงาน The Eye of Darkness จะเป็นคนทำนายอนาคตหรือไม่แต่การระบาดของไวรัสโคโรนาได้เกิดขึ้นแล้วที่อู่ฮั่นและกำลังกระจายไปทั่วโลกมันสำคัญมากๆที่เราต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีสวมหน้ากากอนามัยล้างมือและใช้เจลแอลกอฮอล์อย่างเป็นประจำหากเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังประเทศสุ่มเสี่ยงหรือถ้าใครเดินทางไปต่างประเทศกลับมาไทยก็อย่าลืมรับผิดชอบสังคมด้วยการกักตัวเอง 14 วันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายเชื่อว่าหากทุกคนพร้อมใจกันทำแบบนี้เฟสต่อไปไม่มาเยือนประเทศไทยอย่างแน่นอนครับสู้ๆครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เด็กดี .com